สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับดวงรายวัน นะครับ กับผมอาจารย์หนุ่มสุรพรมใจล่านะครับ ในหน้าเพจอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์นะครับ ก็นะสวัสดีทุกท่านที่ท่าน สนใจนะครับดวงรายวันของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ในแบบเลข 7 ตัว 9 ฐานนะครับ วันนี้ผมมาแนว นี้นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็นความแปลกใหม่เนาะ นะครับ โอเคนะครับ ท่านใดที่นะสนใจนะที่จะดูดวงกับผมอย่างละเอียดมีค่าบูชาครูที่ เดือนกุมภาพันธ์เนี้ยนะครับ จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษก็คือลด พิเศษเลยนะครับสำหรับคนที่ดูดวงกับผมนะครับ อย่างละเอียดมีค่าบูชาครูที่ 500 บาทเหลือ 299 บาทนะสนใจติดต่อตามเบอร์นี้หรือว่าที่หน้าเพจอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์ได้เลยนะครับ วันที่ 18 นะครับ ตรงกับวันพฤหัสบดีนะขึ้น 7 ค่ำเดือน 4 ปีชวดนะฮะเมื่อกี้ก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ นะครับ แล้วก็วันพฤหัสนั้นสีที่เด่นทางด้านการงานนะครับ และพลังก็คือสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ สีที่เด่นในเรื่องของการ โชคลาภนะครับ หรือว่านะครับโชคดีนะนำโชคก็คือสีแดงนะครับ สีที่โดดเด่นในเรื่องของความรักนะครับ แน่นอนนะก็คือ สีขาวหรือนะครับ สีฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าสีที่ห้ามก็คือสีม่วงกับสีดำนะครับ หรือสีควันบุหรี่นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับในดวงรายวันกันนะครับ ว่าดวงรายวันในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่เกิด ในวันต่างๆนะครับ เริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต้องบอกว่า คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นนะ คนวันอาทิตย์ช่วงนี้มักจะได้รับ การเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือว่ามีคนช่วยอุปถัมภ์หรือจะได้งานผู้ใหญ่งานที่ นะครับผู้ใหญ่เห็นความสามารถของคุณและอยากให้คุณ มาช่วยงานเขานะครับ ซึ่ง อาจจะทำให้คุณเหนื่อยหน่อยในการทำงาน แต่ว่า คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ถือว่าดีนะครับ แต่นะ เรื่องการเงินนะช่วงนี้เก็บไม่อยู่เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นฐานมรณะนะครับ มัน มีฐานมรณะคือได้เงินมา มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือได้เงินมา แต่ว่านะครับเก็บไม่อยู่นะครับ เอาไปจ่ายให้ใครล่ะ ต้องระวังหน่อยนะครับ อาจจะมีนะครับ เรื่องที่จะต้องใช้นะเรื่องที่จะต้อง ใช้จ่ายเรื่องเงินเงินทองทองภาระต่างๆที่คุณแบกเอาไว้นะครับความรักนะถ้าคนโสดก็ถือว่ายังโสดอย่างมั่นคงนะครับแต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ย ต้องระวังในเรื่องของ ความไม่ค่อยลงให้กันนะครับหรือความไม่เข้าใจกัน ที่สำคัญที่สุดนะฮะ เวลามีอะไรก็ต้อง หนักนิดเบาหน่อยค่อยๆพูดค่อยๆจานะครับ ที่สำคัญนะฮะ คนวันอาทิตย์นั้นเป็นคนที่ พึ่งพาใครไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของ การพึ่งพาอาศัยหรือว่าอย่าไปน้อยอกน้อยใจใครเพราะดวงเรามันเป็นแบบนั้นนะดวงอาภัพคนช่วยเหลือนะครับ โอเคนะมาดูในเรื่องของท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ คนวันจันทร์นะครับเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่อนไหวง่ายนะครับ และที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ใจดีนะครับบางครั้งความใจดีของคุณเนี่ย นะครับมันก็ทำให้คุณเดือดร้อนโดยเฉพาะในเรื่องของ การเงินนะครับค่าใช้จ่ายของคุณช่วงนี้เยอะเนาะนะครับ เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรนะครับและที่สำคัญ นะมีเรื่องให้หนักอกหนักใจอยู่เสมอๆนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับเพราะว่าคุณยัง เรื่องของการหาเงินเนี่ยยังพอหาได้นะครับเขาเรียกว่า มีเงินเข้าแต่ก็มีเงินออกไม่ได้เก็บเงินเลยนะครับส่วนในเรื่องของการงานครับช่วงนี้ การงานถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายก็บอกว่ามีคู่แข่งพอสมควรนะครับมีคู่แข่งพอสมควรแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ย จะชนะคู่แข่งนะครับหรือว่า ทำอะไรก็มักจะ มีชัยชนะอยู่เรื่อยๆแต่มันเหนื่อยนะมันเหนื่อยเท่านั้นเอง มาดูเรื่องของความรักครับนะความรักในช่วงนี้ ก็ต้องระมัดระวังหน่อยในเรื่องความรักนะ เพราะอะไรรู้ไหมนะเพราะว่าคุณเองเป็นคนที่จิตใจโลเลไม่ค่อยแน่นอนนะครับบางครั้งนะ ก็หวาดระแวงคนรักว่าเอ๊ะเขาจะปันใจหรือเปล่าเนาะเขาจะยังไงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้ว ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดครับให้ดูดีๆว่าจะมีใครมาชอบหรือเปล่านะครับ ดูดีๆนะครับเผื่อคนคนนั้นมีเจ้าของแล้วนะครับต้องดูให้ดีๆเลยนะฮะครับก็คืออยากจะบอกว่าคนวันจันทร์นั้นให้ไปทำบุญซะหน่อยนะครับโดยเฉพาะการเสริมดวง การปล่อยปลานะครับ สัก15ตัวนะครับและที่สำคัญก็ให้ เวลามีปัญหากับแฟนก็ค่อยๆพูดนะครับและที่สำคัญที่สุดให้สวดมนต์ไหว้พระครับเพราะว่าดวงชะตาของคุณนั้นมันจันทร์ฐานมหาอุดถือว่า นะคุณยังมีบุญเก่าหรือยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับถือว่าโชคดี ทีนี้มาดูนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารนะฮะได้ไพ่ไม่ใช่ได้ไพ่ดิเขาเรียกว่าอยู่ตำแหน่งโภคาปัตตนินะครับโภคานะครับปัตตนิและ นะครับกัมมะนะบอกว่าช่วงนี้ นะครับมาดูเรื่องของการเงินสักหน่อยนะครับการเงินถือว่า นะช่วงนี้ นะเก็บเงินไม่ค่อยก็อย่างที่บอกนะครับการเงินมีเกณฑ์ใช้จ่ายมีเกณฑ์ลงทุนมีเกณฑ์ร่วมหุ้นนะครับที่จะต้องทำอะไร เก็บนะเก็บไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ว่ามีเป้าหมายที่จะต้องทำนะครับถือว่าโอเค นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ที่สำคัญนะฮะเมื่อการเงินนะฮะมีเกณฑ์ลงทุนนะเพราะงานใหม่สิ่งใหม่ๆการร่วมหุ้นต่างๆก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นงานใหม่หรืองานดีแต่เพียงแต่คุณต้องใช้แรงเยอะหน่อยมันเป็นกรรมนะฮะ ที่สำคัญนะฮะให้ดูในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับ หุ้นส่วนนะฮะ ในช่วงนี้นะฮะหุ้นส่วนของคุณเองนะครับก็มักจะมี อะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆมาเสนอนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับแต่ว่าอะไรที่ใช้เงินมากเกินไปก็ ให้หยุดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับการลงทุนสักเท่าไหร่นะครับเพราะอะไรเพราะเวลาดีเนี่ยก็ดีด้วยกันแต่พอเวลา เหนื่อยเนี่ยนะครับเราต้องรับผิดชอบอยู่เพียงคนเดียวเลยนั่นคือคนวันอังคารนะครับ เพราะว่าอะไรชอบอาสาคนอื่นทำนู่นทำนี่อยู่เรื่อยๆนะครับเป็นคนเก่งเป็นคนดีนะฮะ ท่านที่เกิดในวันพุธครับวันพุธนะฮะอันนี้จะไม่แยกกลางวันกลางคืนนะครับ วันพุธนั้นต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ย นะครับ เป็นคนที่เรื่อยๆสบายๆนะครับ เดี๋ยวก็อยากจะทำนู่นเดี๋ยวก็อยากจะทำนี่มาดูนะครับการเงินมักจะหมดไปเพราะอะไร เพราะความอยากเรานี่แหละเดี๋ยวก็โอ้โหช่วงนี้มีเกณฑ์จับจ่ายใช้สอยซื้อของเยอะเลยนะครับ แบบ นะฮะซื้อของกันเพียบเลยนะฮะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังรายจ่ายนิดนึงเนาะสำหรับคนวันพุธนะครับการงานครับช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะฮะงานของคุณ นะฮะ ในวันนี้นะฮะ ต้องขยันเป็นพิเศษนะครับถึงจะได้นะฮะต้องขยันเป็นพิเศษถึงจะดีแต่มีผู้ใหญ่มองเห็นนะ ที่สำคัญนะครับ คุณพึ่งใครไม่ได้เลยในวันนี้ต้องพึ่งตัวเองนะครับดูในเรื่องของความรักครับคนที่ยังโสดต้องบอกว่ายังโสดสนิทครับในช่วงนี้ แต่ให้ดูนิดนึงนะครับระวังคนมีเจ้าของจะมาพัวพันกับคุณนะสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไรพุธบรรฐานราหูนะครับถ้าคุณไปยุ่งกับคนมีเจ้าของก็เรียบร้อยนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นนะครับ นะช่วงนี้คุณอาจจะได้ของเขาเรียกว่าของขวัญของฝากจากแฟนหรือคนรักของคุณนั่นเองถือว่าดีครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี นะครับ วันพฤหัสบดีนั้นได้ไพ่ไม่ใช่ได้ไพ่ขอโทษทีติดไพ่อยู่เรื่อยเชียวนะฮะ อยู่ตำแหน่งอัตตะนะฮะความคิดของเจ้าชะตาแล้วมาดูนี่ตำแหน่งของ นะฮะ กระดุมพระ นะหมายถึงรายได้การเงินนะครับแล้วก็มาอยู่พยายะนะฮะ แล้วเป็นฐานอะไรนะครับ เป็นฐาน8ต้องบอกว่าช่วงนี้ นะคนเกิดวันพฤหัส ขยันนะครับโอ้ยนะครับช่วงนี้เงิน ช่วงนี้ต้องทำนู่นทำนี่ทำหลายๆอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถือว่ากิจการการเงินนั้น มีการปรับตัวนะครับมีการ ปรับเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนะครับอาจจะมีงาน เข้ามาเยอะหรือพ่อค้าแม่ขายก็อาจจะได้ รับออเดอร์ปังๆนะครับเด่นๆเลยนะฮะส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ต้องทำถึงจะได้ถ้าไม่ทำเนี่ยไม่ได้เลยนะครับอาจารย์บอกเลย นะครับถ้าไม่ทำเนี่ยไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าในดวง ชะตาของคุณในช่วงนี้สำหรับคนพฤหัสนั้น นะครับการเงินดีแต่เป็นการเงินที่เกี่ยวกับการหานะครับ เป็นการหานะครับ ที่สำคัญนะฮะ ในเรื่องของความรักนะครับ นะฮะ ในเรื่องของกิจการบอกไปแล้วนะครับกิจการเมื่อกี้ก็เกี่ยวกับการค้าการขายถือว่าประสบความสำเร็จหรือว่ามีงานดีๆที่เข้ามานะครับเหนื่อยหน่อยแต่ก็ได้ตังค์ สำหรับเรื่องของความรักนะคนที่ยังโสดนะครับก็ จะได้ เรียกว่าจะได้พบคนที่รู้ใจนะครับ หรือจะมีคนเข้ามาแต่ถ้าคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ ก็ นะถือว่าในช่วงนี้นะครับ ก็ต้องค่อยๆ คุยค่อยๆปรับความเข้าใจกันเพราะว่า คุณเองนะครับบางครั้งบางทีคุณ ยุ่งอยู่กับเรื่องอื่นจนไม่ค่อยได้สนใจคนรักของคุณสักเท่าไหร่นะครับดูแลให้กันให้ดีกันแล้วกันเนาะ นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางนะครับเป็นการดูเพื่อเป็นแนวทางอย่าเอาจริงเอาจังอะไรกับมันนะฮะ เพราะว่าดวงชะตานั้นนะครับเป็นเหมือนกับแผนที่นะฮะที่เราจะดูเพื่อเอาไว้เป็นไกด์ไลน์หรือเป็นแนวทางของเรา ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับนะวันศุกร์นะฮะเกณฑ์ชะตาของคุณนะฮะ ศุกร์นั้นนะครับอยู่ นะครับหินะนะอยู่หินะ แล้วก็อยู่ที่ นะฮะ สุหัชชะหมายถึงนะครับเพื่อนฝูงนะฮะสุหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุด มาตก เขาเรียกอะไร ภาษานะครับ ช่วงนี้ นะเขาบอกว่าคนวันศุกร์นี่มีเงินไม่ได้นะฮะ ถ้ามีเงินปุ๊บเนี่ยจะมีคนมาหยิบยืมนะครับหรือมาพึ่งพาอาศัยนะครับยืมแล้วยืมอีกอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่ารู้จักปฏิเสธบ้างกันแล้วกันเนาะคนวันศุกร์เป็นคนใจดีนะครับ ที่สำคัญครับคนวันศุกร์ในช่วงนี้ถือว่า มักจะ พึ่งตัวเองนะครับพึ่งพาอาศัยใครก็ไม่ค่อยได้นะครับตรงๆเลย นะครับแต่ขยันครับเป็นคนเก่งนะการงานถือว่าประสบความสำเร็จทำอะไรก็มักจะ ต้องใช้ความอดทนอยู่เสมอๆโดยเฉพาะ นะครับ โดยเฉพาะความสามารถของตัวคุณเองนั้นถือว่าเป็นคนเก่งนะพูดจาเจรจาพาทีดีมากนะครับ บางครั้งมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือด้วยนะครับถือว่าดี นะครับมาดูความรักของคนวันศุกร์นิดหนึ่งนะครับวันศุกร์นะครับเดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะ ครับวันศุกร์ถือว่าเป็นวันที่ ความรักนะครับ ท่านที่ยังโสดนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ นะครับมักจะมีเพื่อนๆเข้ามานะครับเพื่อไม่ให้เหงาหรือว่าจะมีใครเข้ามาที่เป็นแบบเพื่อนนะฮะ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปแต่ท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าความรักแฮปปี้ครับ คุณมักจะได้รับอะไรดีๆจากคนที่คุณรักอยู่เสมอๆนะครับ ส่วนท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับมาดูคนวันเสาร์นิดนึงนะครับ คนวันเสาร์นะครับในช่วงนี้นะฮะ ในวันนี้อยู่ท่านังนะครับ อยู่ท่านังอยู่ พันธุแล้วก็ทาสี นะครับ ซึ่งนะฮะ ตำแหน่งนี้ในวันเสาร์เองต้องบอกเลยนะครับว่า ระวังนะครับมักจะได้รับความทุกข์นะครับ ในเรื่องของการเงินนะฮะจากบริวารบริวารหมายถึงญาติพี่น้องนะครับ ญาติพี่น้องหรือว่า ลูกหลานนะฮะจะนำเรื่องเครียดมาให้แต่จะพูดถึงในเรื่องของการงานนั้นดีมากนะครับแล้วก็ นะฮะ แต่ก็ยังมีโชคลาภอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าโชคลาภนั้นบางทีเนี่ยนะครับมันได้เข้ามาบ้างนะครับ ได้เข้ามาบ้าง นะฮะเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะครับ ดังนั้นการงานของคุณเองเนี่ยถือว่าดีครับมีเจ้านายอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือถือว่าไม่ลำบากนะครับ ความรักในช่วงนี้ต้องบอกว่าบางทีบางครั้งเวลาที่คุณเครียดจากปัญหาอื่นๆแล้วบางทีคุณก็ ไม่รู้จะลงกับใครเนาะก็มาลงกับคนที่คุณรักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ในดวงของคุณก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ที่สำคัญนะฮะคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นนะฮะ ในช่วงนี้ถ้ายังโสดก็ นะ ยังไม่พบใครที่ถูกใจหรือว่ายังไม่มีใครเข้ามาในเรื่องของดวงของคุณในวันที่18นี้นะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ ชอบก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะแล้วก็ผมก็จะนำพาเรื่องราวดีๆนะครับ อย่างนี้ส่วนไลฟ์สดก็ติดตามในเพจอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์ดูดวงฟรีกัน ส่วนที่ท่านใดที่อยากจะดูดวงในอย่างละเอียดนะครับก็ ผมใช้ศาสตร์นี่แหละครับในการดูดวงให้คุณนะครับมันจะตอบได้เลยในทุกๆเรื่องนะครับ วันนี้ลากันไปแล้วโชคดีมีความสุขทุกๆท่านครับสวัสดีครับ